คำถามจากทางบ้านนะครับว่า ถ้าหากไม่อยากจะปลูกต้นไม้ในท่อไม่อยากจะเลี้ยงไม้ในท่อนะครับแต่ที่บ้านเป็นพื้นปูนนะครับเป็นพื้นคอนกรีตเนี่ยอยากจะเจาะคอนกรีตลงไปแล้วขุดหลุมแล้วปลูกตรงนั้นได้ไหมนะครับถามมานะครับผมก็จะตอบมานะครับว่า ได้นะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องดูระดับดินที่บ้านหรือเนื้อดินในบ้านท่านอีกนะครับ จากกรณีนี้เราสังเกตดูนะครับถ้าเป็นของหน่วยงานรัฐบาลเราจะเห็นบริเวณริมฟุตบาทถนนเรามักจะเห็นเขาจะเจาะคอนกรีตนะครับเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ริมฟุตบาทเราจะเห็นนะครับว่าต้นไม้มันก็อยู่ได้นะครับแต่ทีนี้ว่าเวลาเราจะขุดปลูกนะครับเราต้องดูระดับพื้นที่บ้านเราอีกทีนะครับว่าพื้นที่บ้านเราต่ำเกินไปไหมแล้วก็โครงสร้างของดินตรงนั้นมันเป็นดินอะไรนะครับถ้ามันเป็นดินร่วนปนดินเหนียวเป็นดินลูกรังนะครับเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ด้วยก็คือขุดดินเดิมออกไปทิ้งนะครับแล้วก็ อย่าไปขุดลึกเกินนะครับเพราะว่าหากมีฝนตกนะครับ อย่างช่วงฤดูฝนฝนตกปริมาณน้ำเนี่ยมันจะไหลลงไปในหลุมแล้วทีนี้หลุมที่เราขุดด้านข้างมันแน่นหมดแล้วมันเป็นคอนกรีตการระบายน้ำมันจะไม่ดีนะครับดังนั้นเวลาปลูกต้นไม้นะครับอย่าไปปลูกเขาเรียกว่าปลูกต่ำลึกเกินไปนะครับปลูกให้มันพอแบบเขาเรียกว่าตุ้มของต้นไม้อาจจะปิ่มๆหรือโผล่เหนือ ผิวคอนกรีตมาสักนิดนึงแล้วก็ใส่ค้ำยันดีๆนะครับหรือไม่งั้นอาจจะ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเอาก้อนอิฐหรือว่าก้อนหินอะไรก็ตามนะครับมามาวางล้อมรอบอีกทีเพื่อกันไม่ให้ดินนะครับมันไหลออกไปด้านข้างไม่ให้มันเปื้อนนะครับให้มันดูสะอาดนะครับเนาะก็ ก็จะตอบว่าปลูกได้นะครับเพียงแต่ว่า ให้ดู การระมัดระวังในการปลูกอีกทีนะครับว่าอย่าไปขุดลึกเกินไปแล้วก็ดินเดิมนั้นควรจะเอาออกให้หมดและใส่ดินดีลงไปแทนนะครับต้นไม้ถึงจะตั้งตัวและสวยงามได้นะครับ